ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 68 ลาวพัฒนาออก 802 528 ครับเลขล่างก็ออก2 5เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง เพราะว่าเลขวิ่ง หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูด 7 กับ 9 พี่น้อง ครับ 7 กับ 9 กับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นก็จับคู่ก็27เนาะพี่น้อง ออก28 29เนาะพี่น้องหลัก2นะครับ58 57อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน มีเขามีหลุดนะครับ วันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธเนาะพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ตัวเก่าเลยพี่น้อง7กับ9ครับ บนล่างวิ่งลูด7กับ9พี่น้อง ครับส่วนจับคู่ 2 7 3 7 4 7 5 7นะครับ58 49 59 36นะครับ8 39 84 86นะครับโอ้10เกือบโลเนาะพี่น้อง ครับแต่ว่าก็มีตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เน้นที่ 27 47 58 59 3 36ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเน้นหาหางนะครับ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันพุธที่30กรกฎาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด7กับ9ครับเอาแต่ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ27 47 58 59 36นะครับ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งพี่น้องมันส่งมาให้นะครับ วิ่ง7กับ9ครับ27 47 58 59 36ตัวเน้นนะพี่น้อง เอามักชอบตัวเด็กกับพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม